สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพวกเธอ แมวกับทาโร่ อี พี วนไป แมวกับทาโร่ อี พี วนไปนะจ๊ะพวกเธอ ร้องกันละงม ร้องกันละงม อ้ายตัวนี้มันชอบมากเลยนั่นก็คือน้องเต้าหู้ชอบทาโร่มากๆ ตัวนี้เจ้าปลาสลิดเจ้าปลาสลิดก็ชอบเบาๆ ตัวนี้ส่งเสียงเงี้ยวง้าวเงี้ยวง้าวชอบอย่างมาก ยังไงยังไงเขี่ยมือแม่เขี่ยมือแม่ ตัวนี้นุ้งไข่ดาว แมวที่ไม่เคยจะได้ยินเสียงร้องเลยนอกจากตอนที่นางหิว เต้าหู้เต้าหู้เราจะแกล้งเต้าหู้กันนะคะพวกเธอ ยังไงยังไง ลงมาแล้วหนึ่งลงมาแล้วหนึ่ง เต้าหู้เต้าหู้ เต้าหู้เต้าหู้ แป๊บหนึ่งลูก เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะพวกเธออ่ะเต้าหู้มาเต้าหู้เนี่ย มาลูกมาเร็วๆ เดี๋ยวให้เต้าหู้ก่อนลูกเต้าหู้มันส่งเสียงร้องเงี้ยวงาวลูกอ่ะมาได้แล้ว ลงมาเต้าหู้เต้าหู้เล็บคมมากเลยอ่ะ พอดังไม่จับแต่เล็บเต้าหู้เลย มาสิลูกอ้าว โอ้ยมาเจ็บ โอ้ย ลงมาสิ สอยไปแล้วหนึ่งสอยไปแล้วหนึ่ง ไข่ดาวไข่ดาวไข่ดาวนี่ลูกไข่ดาว ไข่ดาวไข่ดาวชักช้าไข่ดาวอ้าวไข่ดาว ปลาสลิดปลาสลิดปลาทีละชิ้นนะคะทีละชิ้นอย่าแย่งกันนะคะลูกอ่าปลาสลิดลูก โอ้ยเล็บคมมากเลยคุณสมศักดิ์ได้เวลาตัดเล็บลูกแล้วนะครับ เต้าหู้เต้าหู้ อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
สายบุญบอกเลยนางฟ้าเพียบ สวัสดีครับผมนายเรือโทรทิพย์นะครับเจ้าหน้าที่กู้ชีพขององค์การบริหารส่วนตำบลโสมพระอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเป็น
อ่ะเมีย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 อ่ะ อย่างเงี้ย แม่เหมียวเหมียวก็มาเสริมนะคะแม่เหมียวเหมียวมาเสริมนางไม่ค่อยกินหรอกจ้ะ
หน้าที่วัด
นางก็จะให้ลูกของนางกินก่อนนะจ๊ะพวกเธอ เมื่อสักครู่นี้ เต้าหู้กินแล้วนี่ ตาไข่ดาวบ้างไข่ดาวต้องไม่แย่งนะครับไม่แย่งกันครับ ไข่ดาวไข่ดาว แย่งกันนะครับเอาปลาสลิดลูกตาหนูลูก เต้าหู้เต้าหู้โอ้เต้าหู้แย่งไข่ดาว อุ้มชอบทาโร่ อ่าเต้าหู้ด้วยของหนูด้วย อ่าแม่เหมียวเหมียวแม่เหมียวเหมียวก็ มาขอ เท่านี้ก่อนนะคะพวกเธอ เราจะดูความวุ่นวายของอ้ายตัวปวดอ้ายตัวปวดนะจะพวกเธอจุ๊บจุ๊บจับจับจบจบวันนี้เราเช็คอินที่อู่สกุลซอออโต้สวิตนะคะออโต้สวิต Happy Holiday นะจ๊ะจุ๊บจุ๊บจับจับจวบจวบ